นะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ๋อก็ได้ถูกไหม
เออเพราะใช้ทูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ถึงคุณถึงคุณนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเจอกับแขกรับเชิญที่แสน special มากๆเลยวันนี้นะฮะ
เพราะว่าแบบนี้ก็กินถูกไหม ดีมันก็กินแบตไหมอ่ะ
ความจริงเลยนะ
กับ
กินแบ
สองท่านที่มาเจอกันวันนี้นะคือคุณเบนจีกับ
ต ก็เปิดทิ้งไว้
อ๋อใช่ใช่
คุณจ้อยนะฮะ เจอกับคุณเบนจีและคุณจ้อยนะครับ
No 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 โอ้ย พอแล้วไอ้เหี้ยไป
วันนี้เรามาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความเป็นมาเกี่ยวกับทฤษฎีการใส่กุ้งลงไปในแก้วเหล้านะว่าเป็นยังไงบ้างครับวันนี้คุณเบนจีเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มึงใช่ไหม
เออเริ่มรู้
ไอ้ตีนี่ใช่ไหมเนี่ยที่มาใส่ของใส่กูเนี่ย กินเบียร์ ลูกอิสระ ถ้าไม่คีมาใส่ปุ๊บโอ้มีใครหน่อยแดกอร่อยเลย เปลี่ยน
ตอนนี้นะฮะเรามีประเด็นนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งอันนี้เอาไปลงมาเนี่ย
ลงเนี่ยครับ
เมื่อกี้แบบไม่ลงจริงกูเลยเพิ่งมาครับ
เออมึงไหน
ไม่จีเพิ่งมา
ขอแต่งหน้าก่อนเลย
แล้วมีสคริปต์มานี่อ่านสคริปต์ได้สคริปต์มานี่ บอกเลยว่า น้ำหนักสุทธิ 3.5 กรัม
ยังไงต่อดีครับ เนื่องจากวันนี้แขกรับเชิญเรานะฮะไม่ค่อย พร้อมมากเท่าไหร่นะฮะ
โปรโมทร้านอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟตังนะฮะ เป็นร้านที่มี อาหารดีดนตรีพอนะฮะร้านนี้แล้วก็มีวงดนตรีดีๆนะช่วงหัวค่ำประมาณ1 ทุ่มนะฮะ ก็เจอกับผมได้ทุกวันเลยนะฮะ
เดี๋ยวแม่เจอพริก ผมได้
เจอเอาพอนะ
แก้วแล้วผมให้กู